วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีร่วมกับบริษัท CTT Logistics พร้อมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย จัดกิจกรรมสันทนาการและให้ความรู้แก่น้องๆที่เป็นประโยชน์ ทุกอย่างนี้รวมอยู่ใน TikTok New Live Streamer 3
ค่ะ สวัสดีค่ะ ภัทรวรรณ ตันสกุลค่ะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีค่ะสำหรับโครงการกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็เป็นของสาขาวิชาการตลาดค่ะ ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท CTT Logistics ค่ะ ที่ให้โอกาสน้องๆ นักเรียนนักศึกษา ได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากพี่ๆทีมงาน CTT Logistics นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นทีมงานคุณภาพแล้วก็มืออาชีพ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้นำความรู้ไปพัฒนาไปต่อยอดไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองต่อไปในอนาคตค่ะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูพรหมพัฒน์สอนรุ่งโรจน์วรกุลค่ะ ครูสาขาวิชาการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแสงเดือนพรรัตน์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี เราอยู่แผนกวิชาการตลาดค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณครูจีรันทัศน์สินพลจันทร์นะครับชื่อเล่นชื่อครูเจตนะครับสอนอยู่สาขาวิชาการตลาดวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณบริษัท CTT Logistics จำกัดที่วันนี้มาเปิดประสบการณ์เรียนรู้สู่โลกกว้าง มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่ไม่สามารถหาจากที่ไหนได้ เป็นประสบการณ์นอกห้องเรียน ซึ่งครูก็ไม่สามารถที่จะให้ความรู้ได้ตรงจุดตรงนี้นะคะ
ค่ะ นอกจากความสนุกความรู้แล้วก็สาระที่เด็กๆจะได้รู้วันนี้นะคะ ก็คือความรู้การใช้แอปพลิเคชัน TikTok ในการสร้างรายได้ ซึ่งปกติเราก็ใช้ TikTok กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้จะทำให้การเล่น TikTok ไม่เหมือนเดิม จะเป็นการเล่น TikTok โดยที่สามารถมีรายได้
ในเรื่องของการค้าขายออนไลน์หรือว่าอะไรเนี่ยเป็นอาชีพที่ก็กำลังฮิตแล้วก็ตรงกับสาขาของเราด้วย ถ้าเราใช้เป็นช่องทางที่จะค้าขายหรือว่านำเสนอตัวเองสร้างตัวตนขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นช่องทางที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นได้ครับ
สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ครูอยากจะฝากเด็กๆเอาไว้ว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์เลยค่ะ ถ้าวันนี้พวกเราไม่ได้เอานำไปปรับใช้ในชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาไม่กลัวที่จะกล้าทำนะคะ แต่เขาลงมือทำทั้งที่มีความกลัวอยู่ค่ะ สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยดูผลงานพวกเราเราทำได้แน่นอน สู้ๆค่ะ
ที่เราเรียนรู้กันในวิทยาลัยเนี่ยเราเรียนเพื่อไปทำงานประกอบอาชีพนะครับแต่ถ้าเราอยากรวยหรือว่าเราอยากอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องสร้างช่องทางที่เป็นก่อเกิดรายได้ของเราขึ้นมา ใช้องค์ความรู้ที่เราได้รับในวันนี้นะครับไปต่อยอดถ้าเราไม่วางเฉยกับมันนะครูเชื่อว่าพวกเราจะสามารถเขาเรียกว่าสร้างตัวตนขึ้นมาได้ มีรายได้เสริมที่ดีนะครับแล้วก็เผลอๆอาจจะเป็นช่องทางที่หารายได้เยอะกว่างานประจำของเราอีก
เด็กๆ คะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกอยู่ที่2มือกับ1สมองของเรา ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ แต่เราต้องได้ปฏิบัติก่อนและทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
ถึงเวลาพบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย PAA เซลจากบริษัท CTT Logistics พี่เจได Media Marketing ออนไลน์ E-Commerce พี่เซน Media Marketing ออนไลน์ Live Streaming พี่กัก Digital Online Marketing Supervisor
ธรรมชาติของลูกค้าหรือว่าธรรมชาติของคนเนี่ยชอบอะไรที่มันตรงประเด็นแล้วก็ง่ายแล้วก็สะดวก สมมุติว่าพี่ขายน้ำยาที่แบบว่ารอยแตกร้าวไอ้ตามผนังอะที่แบบว่าป้ายไปแล้วมันก็หายอะเคยเห็นไหมคำพูดที่เขาเกริ่นนำขึ้นมาเขาอาจจะพูดว่าคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมถ้าบ้านพี่เจอปัญหาเหล่านี้พี่ก็จะหยุดดูเอ้ยเออจริงบ้านเราก็มีรอยแตกร้าวเหมือนกันแล้วเขาก็มีการสาธิตการใช้ตัวเจลตัวครีมตัวนี้ให้ดูว่ามันใช้ยังไงแล้วมันง่ายขนาดไหนเป็นเราเราจะซื้อไหมเราแค่มาลองใช้แค่เอามาทาเอาป้ายรอยแตกร้าวก็จะหายไปนะครับมันทำให้คนเนี่ยอยากซื้อมาลองว่ามันใช้ดีจริงไหมเพราะว่าคนนะครับจะคิดว่าใช้ไม่ดีก็ไม่เป็นไรแค่ครั้งเดียวแค่หนึ่งครั้งแต่ถ้าใช้ดีแล้วคนจะกลับมาซื้อซ้ำนะครับต้องเจาะกลุ่มเป้าหมายว่าคุณจะขายสินค้ากับกลุ่มเป้าหมายคนไหนแล้วพฤติกรรมผู้บริโภคตามช่วงอายุเนี้ยเขาเป็นแบบไหนนั่นเป็นการเดาใจของผู้บริโภคว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบไหนแล้วความต้องการเขาคืออะไร
คือกับพี่เอได้ความรู้เยอะมากแน่นมากได้ทริคหลาย ๆ อย่างในการเสนอขายสินค้ามากค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดี ๆ ที่ได้มาสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
องค์ประกอบในการขนส่งที่ต้องรู้นะคะ ตั้งแต่โรงงานจีนเลย โรงงานจีนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่น้องๆหามา หรือว่าน้องๆใช้ตัวแทนฝากสั่งนะคะ หลังจากนั้นโรงงานที่จีนเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน เวลาน้องๆเข้าไปในเว็บไซต์เถาเป่านะคะ หรือว่า 1688 อาลีบาบาเนี่ย มันจะขึ้นนะคะว่าโรงงานจีนนั้นๆเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้ว ขายสินค้าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะเป็นโกดังจีนนะคะ เราใช้บริการบริษัทโลจิสติกที่นำเข้าสินค้าจากบริษัทไหนนะคะ ก็จะดูว่าบริษัทนั้นเขามีโกดังจีนอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นของพี่นะคะจะมีสาขากวางโจว อี้อู หูหนิง แล้วก็ฝูเจี้ยนนะคะ น้องๆ สั่งสินค้าจากโรงงานจีนใกล้กับมณฑลตรงไหน น้องๆ ก็สามารถส่งไปที่โกดังจีนตรงนั้นได้นะคะ
ที่พี่เขาบอกวิธีการนำสินค้าเข้ามาจากจีนในราคาที่ถูกนะคะ แล้วนำมาขายจากประเทศไทยในราคาที่สูงขึ้น และหนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนมี pain point แบบหนูค่ะ
กิจกรรมที่ชอบหลายอย่างเลย เช่น การสอนเราทำนายหน้า TikTok แล้วก็เป็น creator TikTok นะคะ
Creator ใครๆก็เล่นได้ ถ้าน้องมีความกล้า Creator ใครๆก็เป็นได้ ถ้าน้องมีเวลา แต่ถ้าสู่ seller น้องจะเริ่มต้นยังไง ทางทีมของพี่สร้างช่องมา คือของเราเป็นโลจิสติกอยู่แล้วเนาะ เราจับสินค้าอยู่ตลอดเวลา เรานำเข้าสินค้าให้ลูกค้า เรานำเข้าสินค้าเอง เราโปรโมทสินค้าให้ลูกค้า เราโปรโมทสินค้าของเราเอง แล้วตามที่พี่เอบอกจำได้ไหม โชว์สินค้าอย่าขายตรง แค่บอกคุณสมบัติ ยุคนี้เป็นยุคของการป้ายยาครับน้องๆ ป้ายยาให้อยากซื้อ ป้ายยาให้รู้ว่านี่คืออะไร เพราะ TikTok คือแพลตฟอร์มที่โดนปัดทิ้งเยอะที่สุดใช่ไหมครับ เข้ามาคืออะไร เข้ามาคือ hook เลย มาแล้วมาแล้ว อะไรมาวะ แล้วคุณสมบัติมันเป็นยังไงล่ะ ถูกไหมครับ แต่เราไม่ได้บอกราคา เราไม่ได้จะขาย แต่ถ้าอยากได้ซื้อในตะกร้าเอาดิ พี่ไม่ได้บอกให้ทุกคนทำตามนะ ทุกคนจะมีตัวตนของตัวเอง ทุกคนจะมีวิธีการขายของตัวเอง
พี่ๆที่ให้ความรู้ในวันนี้นะคะ หนูรู้สึกว่าบางอย่างนะคะ ที่เราแบบว่าเรายังไม่รู้เราได้เรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตในอนาคตเราก็ได้ค่ะ
Affiliate ทุกวันนี้เคยได้ยินกันไหม Affiliate Marketing การทำนายหน้าเคยได้ยินไหมนั่นแหละครับเขาเรียกว่า Affiliate Marketing คือทุกวันนี้ไม่ต้องการที่เราจะต้องลงทุนก่อน คือเราก็ไปเป็น Affiliate ให้เขา คือการทำนายหน้าให้กับแบรนด์นั่นเอง อันนี้เป็นเทรนเลย เพราะว่าคนที่ทำ Affiliate ก็จะรู้สึกว่าตัวเองก็จะได้รับผลตอบแทนเหมือนกัน เราเคยได้ยินคำนี้ไหมนักการตลาดถ้ายิ่งเป็น Digital Marketing คำนี้สำคัญมาก Conversion Conversion คืออะไรก็ตามครับผมที่ทำให้เกิดมูลค่า อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นการขายก็ได้ครับ อย่างพี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างวันหนึ่งเรามีแคมเปญแล้วกันนักการตลาดทำแคมเปญไปต้องการให้ลูกค้ากรอกอีเมลเข้ามา เพื่อเราต้องการข้อมูลของลูกค้าที่ถูกกรอกและกด submit มาหาเราเนี่ยคือ1 conversion
TikTok New Live Streamer พบกับ head group ทั้ง 5 คนที่พาน้องๆมา Battle
สวัสดีค่ะ พี่ซีนะคะ เป็น head group ของกลุ่มสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ
ก็ท่าเต้นของทีมเรานะคะ เป็นเพลงกระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกค่ะ คือหนูบอกน้องว่าทีมเราเน้นม่วนค่ะน้อง เราไม่เน้นมีท่าท่าเราง่ายมาก แต่ว่าน้องต้องม่วนก่อนม่วนไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ พี่ฟิล์มนะคะ เป็น head group ของทีมสีม่วงม่วงค่ะ โอ้ยตอนแรกคือคิดว่าน้องๆ แบบว่าเรียบร้อยนะคะ ในทีมน้องดูแบบเรียบร้อยกันมาก แต่พอแบบว่าได้อยู่กับน้องๆ สักแป๊บหนึ่งเหมือนน้องๆ ละลายพฤติกรรม แล้วทีนี้น้องๆ ก็แบบว่าเริ่มแสดงตัวตนของตัวเองออกมา น้องก็มีความซี้ดจ๊าดซ่อนอยู่ข้างในเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมนะคะ เป็น head ทีมสีเหลืองอองตองค่ะ ก็น้องๆในกลุ่มก็คือ entertain แบบ enjoy มาก ทุกคนแบบน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ พี่ลิยานะคะ เป็น head group ของทีมสีชมพูค่ะ สีชมพูเป็นสีที่หวาน เรียบร้อย อ่อนน้อม แล้วก็น่าเอ็นดูมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อ้อมนะคะ เป็น head group ของกลุ่มสีเขียวตานี้ค่ะ
กิจกรรมใช่ไหมคะ ก็ตั้งแต่เริ่มงานเลยก็จะแบบน้องๆ ก็จะได้ความรู้ก่อนใช่ไหมคะแบบว่าจากวิทยากรจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยมาเริ่มกิจกรรมแบบว่าจะได้ละลายพฤติกรรมของน้องๆ แล้วก็พี่ๆ ให้เข้าหากันได้ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกมนะคะ เป็นเกมกระซิบส่งสารค่ะ ก็จะมีคำยาวๆ ให้น้องนั่งจำประมาณ 30 วิแล้วก็ส่งต่อให้คนข้างหลังค่ะใช่แล้วก็จะมีเป็นตอนบ่ายนะคะ จะเป็นกิจกรรมทำคลิปค่ะ เกี่ยวกับการถ่ายรีวิวสินค้าต่างๆ ค่ะ ที่น้องได้รับไป
ถึงเวลาแล้วที่น้องๆในแต่ละกลุ่มจะได้แสดงความสามารถในการสร้างสรรค์ผลิตคลิปวิดีโอ แนวคิดคอนเซปต์ของน้องๆในแต่ละกลุ่มจะเป็นยังไง ไปติดตามกัน
เราคิดว่าเราจะเริ่มทำยังไงดีครับ
อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มการทำการรีวิวตัวเครื่องก่อนแล้วเราก็จะนำสรรพคุณของนางอะออกมาว่าแบบนางทำอะไรได้บ้าง
เราคิดว่าคลิปออกมาจะเป็นยังไงบ้าง จะถูกใจคนซื้อไหม
ก็น่าจะถูกใจค่ะ
ขอให้คุณโชคดีนะครับ กับทีมสีเหลืองนะครับ ทีมสีม่วงได้พัดลมมาใช่ไหม มี3สีเลย เราคิดว่าเราจะนำเสนอยังไงอ่ะ ใครจะเป็นคนพูด
คือจะนำเสนอด้วยความแรงของพัดลมค่ะ
แรงขนาดไหนครับ
ดูนะคะ
สุดยอดไปเลย โอ้ acting มาเต็มมากครับอ่ะเราคิดว่าเราจะนำเสนอยังไงตัว Pop It อ่ะ
เราจะลดการเล่นโซเชียลมาเล่น Pop It แทน
แล้วนอกจากการเล่นอ่ะ เราจะนำเสนอแบบไหนอีก
ถ้าอยากหยุดจากโฟกัสในโทรศัพท์อ่ะก็สามารถเล่น Pop It นี้ได้ค่ะ มันช่วยสมาธิ แล้วก็ลดการติดโทรศัพท์ด้วยค่ะ
สีแดงวันนี้ได้อะไรมาครับ คุณหัวหน้าทีม
ได้ไม้เซลฟี่ค่ะ
ได้ไม้เซลฟี่
ไม้เซลฟี่มันเป็นของที่คู่กับวัยรุ่นอยู่แล้วอะพี่ไปคาเฟ่ก็ต้องถ่ายรูปไงก็ต้องใช้ไม้เซลฟี่อยู่แล้ว
กลุ่มนี้มีวัยรุ่นไหมครับ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยสิ เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย เราคิดว่าเราจะดึงคุณสมบัติด้านไหนของไม้เซลฟี่มาเป็นจุดขายได้บ้าง
พกพาง่ายพกพาสะดวกค่ะเหมาะสำหรับการที่อยู่คนเดียวประมาณนั้นแบบคนโสดแบบเราก็ต้องแบบไม่ต้องใช้แฟนถ่ายให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คนไม่มีแฟนก็พกได้ถ่ายรูปสวยใช่ไหมสีชมพูเราได้อะไรครับ
ได้กระเป๋าค่ะ กระเป๋าสะพายคาดอกแล้วก็คาดเอวค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเฉพาะกลุ่มค่ะ
เฉพาะกลุ่มอะไรอ่ะ
ผู้ชายค่ะ
อ๋อ ก็คือจะเจาะกลุ่มผู้ชายเลยใช่ไหม เราจะรีวิวยังไงอ่ะ
อุ้ยไม่บอกได้ไหม
อ๋อ อุบเป็นความลับก่อน อ๋อ
วันนี้เต็มที่เลยค่ะ อันนี้เป็นมือโปรของเรานะคะเป็นกลุ่มน้องขนุนนี่นักตัดต่อ นี่กลุ่มอะไรลูก สีแดงแล้วมีชื่อไหม
แดงแรงฤทธิ์
สีแดงแรงฤทธิ์กลุ่มนี้เต็มคาราเบลค่ะเขาสนุกมากเลยค่ะ
ได้เวลาโชว์ของเริ่ม Battle
ทีมเรามีความสามัคคีกันจะไม่มีแพ้แน่นอนค่ะ
น้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ขึ้นบางกอก พี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำไปน้ำพี่
โอ้ยร้อนจังเลยแป้งไปไหนดูสิ อะไรอ่ะพัดลมไอน้ำโอ้โห มัน
ซะเหลือเกิน เย็นลมก็เย็นด้วย เอาไหม เป็นไงบ้างเย็นเย็น
ตัวนี้เป็นพัดลมไอน้ำสามารถเปิดความแรงได้ 3 ระดับ และพ่นไอน้ำได้ 2 จังหวะ ตัวนี้นะคะราคา 239 บาท เพิ่มความเย็นให้ทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถจิ้มลิงก์ TikTok ได้เลยนะคะ
สู้ๆ ถ้าจะแข่งกับเราอะเก่งนิดนึงนะ
เดี๋ยวก่อน คุณอาจจะคิดว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงกลุ่มเพื่อนที่คุยกันเท่านั้น คุณเห็นอะไรบางอย่างไหม ใช่ มันคือกระเป๋าสะพาย ที่มีความสวยและเก๋จนคุณอาจจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว แล้วคุณอยากรู้ไหมล่ะ ว่ากระเป๋านี้ดียังไง 1. สามารถปรับสายสะพายได้ 2. กระเป๋าใบนี้มีทั้งหมด 4 ช่อง ซึ่งแน่นอนคุณสามารถใส่ของได้อย่างล้นหลา ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต เงินสด power bank โทรศัพท์มือถือ ถ้าคุณสนใจสามารถจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลย
ส่วนของหนูนะคะ อาจจะมาเงียบๆแต่ยังไงก็ชนะแน่นอนค่ะ
เพื่อนๆมาถ่ายรูปกัน เอา หนึ่งสองสาม เอาแตงโมทำไมเธอเหลือแค่ครึ่งตัว
นี่เอาไม้เซลฟี่ไป
สมัยนี้ใครๆเขาก็พกไม้เซลฟี่กันนะไหมคะสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวคนเดียว หรือจะเป็นกลุ่มที่ต้องถ่ายรูปแบบกลุ่มใหญ่ๆนะคะ เรามีไอเทมเด็ดมาแนะนำค่ะ เป็นไม้เซลฟี่ขนาดเล็กพกพาง่าย รุ่น Selfie Stick Wireless รุ่นนี้มีไฟในตัวเพิ่มความสว่างเมื่อถ่ายในที่มืดค่ะ เห็นน้องเล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถยืดได้ถึง 80เซนติเมตร มีบลูทูธในตัว สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ และยังมีสายชาร์จแถมมาให้ด้วยนะ ใครที่สนใจสามารถจิ้มตะกร้าที่ด้านล่างได้เลยนะ
ทีมอื่นนะคะ รู้สึกว่าแบแบมากเลยค่ะ เพราะว่าของเรานี่ จัดเต็มในเรื่องของความสามารถต่างๆ ที่เราแบบว่าแต่ละคนไม่เคยกล้าแสดงออกก็ได้กล้าแสดงออกมาค่ะ
โอ๊ยร้อนก็ร้อนทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย ร้อนไม่พอต้องมานั่งพัดอีก
ยุคนี้ใครเขาใช้พัดกันจ๊ะเขาไม่ใช้แล้วจ้ะพัดเนี่ยเก็บลงไปกันให้หมดเลย เดี๋ยวนี้เขาใช้พัดลมจิ๋วกันแล้วค่ะ
โอ้แรงจัง หาซื้อที่ไหนอะ
นี่เลยจิ้มลิงก์ตะกร้าได้เลย ไปเรา
คนเจ๋งจริงเขาไม่ค่อยพูดเยอะกันหรอกค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่จะได้ผู้ชนะเลิศ โดย 2 ทีมสุดท้ายได้แก่ สีม่วงและสีเหลือง ทีมใดจะชนะเลิศ มาลุ้นไปพร้อมกัน
และสีที่ได้ที่หนึ่ง
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยโอ้ยตายแล้ว สีอะไรคะสีอะไร
สีอะไรดี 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 สีอะไร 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 ที่หนึ่งได้แก่ สีม่ว ขอแสดงความยินดีกับสีม่วงด้วยนะครับ ที่สองก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ โอ้
คือรู้สึกว่าภูมิใจในตัวน้องมากค่ะ เพราะว่าอย่างตอนแรกที่บอกว่าน้องดูเรียบร้อย แต่พอสักพักน้องก็แบบเริ่มเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมกับเรา และทีนี้ก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ก็ทำคลิปได้ดีน้องมีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟังคำแนะนำเราดีมากเลยค่ะ น้องก็ทำตาม
ฝากถึงน้องๆนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ทุกคนน่ารักมากๆก็หวังว่ามีโอกาสจะได้เจอกันอีกนะคะ
สุดท้ายอยากฝากขอบคุณคุณครูทางอาชีวะ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ คือคุณครูทางอาชีวะคือน่ารักกันมากค่ะ ใจดีกันมาก เดินมาถามหนูอยากกินอะไรคะ หนูอยากได้อะไร หนูอยากเอาอะไร คือเขาเตรียมพร้อมและให้เราทุกอย่างเลยค่ะ
พี่ก็อยากจะบอกน้องๆว่าน้องๆทำเต็มที่กันแล้วในกลุ่มเลยทุกๆ คนในกลุ่ม ให้ความร่วมมือกันอย่างดีมีความสามัคคีอะไรกันช่วยกันคิดว่าเราจะทำคอนเทนต์ยังไงก็คือ มันอาจจะยังไม่ถูกใจกรรมการ แต่ว่าน้องๆทำถูกใจพี่ที่สุดแล้วค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ หนูชอบกิจกรรมเล่นเกมกระซิบส่งสารให้เพื่อนค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็แนะนำคอนเทนต์ในการทำคอนเทนต์ต่างๆ ในการขายสินค้าต่างๆ เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งของการเป็น TikToker ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มา จัดอบรมในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
พี่ๆวิทยากรวันนี้ก็ให้ความรู้แน่นมากค่ะ แถมยังแบบแฝงกิจกรรมให้เราสนุกต่างๆด้วยค่ะ ได้ความรู้แบบสุดยอดมากๆเลย
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี แล้วก็กราบขอบพระคุณทางคณาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆ นักศึกษาทุกคนครับที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็ทางบริษัทเรารู้สึกยินดีมากๆครับที่ได้มาร่วมจัดกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสาระความรู้หรือว่าความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในวันนี้จะสามารถพาน้องๆไปต่อยอด แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต